เพื่อนๆคะ ต้นลูกโป่งนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะวิธีการทำเขาทำกันยังไง จะเป็นต้นลูกโป่งแบบฟอยล์นะคะ ผสมกับเนื้อลูกโป่งยางนี่แหละค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ช่วงลำต้นนะคะ เราจะใช้แกนอลูมิเนียม ด้านบนเนี่ยเราจะเอาฟอยล์ดาวนะคะ มัดกับก้านลูกโป่ง ชุดที่สองเนี่ยเราเอาลูกโป่ง มัดกับก้านลูกโป่งสามใบแล้วติดสกอตเทปนะคะ ชุดที่สอง หรือชุดที่สามนะคะ ไล่ลำดับลงมาเราก็ใช้ ลูกโป่งก้านจุกค่ะ ทั้งฟอยล์ทั้งลูกโป่งนะคะ มัดเข้าไปแล้วก็ใช้สกอตเทปติดค่ะ ค่อยๆไล่ลำดับลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นที่พอใจนะคะ หรือไม่ก็เราก็ดูความสวยงามอีกทีหนึ่ง การเล่นสีก็สลับสับหว่างกันไปนะคะ โทนอันนี้เป็นสีเงินสีทอง ต้นลูกโป่งแบบนี้เป็นการเป่าลมธรรมดาก็จะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ถ้าว่าอยู่ในห้องในที่ร่ม หรือที่ที่ไม่โดนความร้อนมากนะคะ ส่วนด้านล่างก็ประดับด้วยลูกโป่งเช่นกันนะคะ หรือว่าจะมีฟอยล์ไปประดับ ชอบงานลูกโป่งแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปานะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม